ทุกท่านนะคะก็วันนี้ก็มีได้รับรายงานจากทางตำรวจนะคะแล้วก็ทางปปส.ด้วยว่าเรามีการจับยาบ้านะคะได้8ล้านเม็ดนะคะแล้วก็มียาไอซ์มาด้วยนะคะวันนี้ก็มาแวะมาให้กำลังใจนะคะแล้วก็มาชื่นชมในผลงานนะคะที่ทางตำรวจเองทางปปส.เองนะคะได้ทำผลงานตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเข้มข้นนะคะแล้วก็มีการจับผู้ต้องหาได้แล้วด้วยนะคะแล้วก็แต่ว่าในรายละเอียดต่อๆไปจะให้ทาง ตำรวจนะคะเป็นคนรายงานเรื่องของผลงานในรายละเอียดค่ะก็วันนี้ก็แวะมาให้กำลังใจแล้วก็มาดูด้วยว่า มีตรงไหนเพิ่มเติมแล้วก็จะมีโอกาสในการจับเพิ่มนะคะหรือยังไงต่อไปใน next step บ้างค่ะวันนี้ก็เลย มีเวลาเล็กน้อยนะคะเลยแวะมากับท่านรัฐมนตรีด้วยค่ะ โอเคค่ะมี จะเปิด คำถามไหมคะเชิญท่าน เชิญท่านรายงานเพิ่มเติมรายละเอียดนิดนึงจะได้ทราบว่าที่ไหนยังไงอะไรบ้าง ดังไหมคะถ้าไม่ดังอันนี้ก็ได้ค่ะ
ครับเรียนท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดยาเสพติด ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงได้มีสั่งการให้ทุกหน่วย สืบสวนติดตามจับกุมยาเสพติดมาโดยตลอดและต่อเนื่อง ในวันนี้เป็นการปิดล้อมเครือข่าย ผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยตามชุมชนต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งเรามีเป้าหมายทั้งหมด 2,440 เป้าหมายนะครับ แล้วมีเครือข่าย 549 เป้าหมายในการเข้าปิดล้อมตรวจค้น สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 2,398 ราย ผู้ต้องหาตามหมายจับ 206 ราย ยึดอาวุธปืนได้ 170 กระบอก ลูกวัตถุระเบิด 1 ลูก นะครับ พร้อมทั้งยึดทรัพย์ทั้งหมด 226 ล้านบาทเศษนะครับ จับกุมยาเสพติดเป็นยาบ้าทั้งหมด 11 ล้านเศษนะครับ ยาไอซ์ 1,100 กว่ากิโล เฮโรอีน 3 กิโลกว่า เคตามีน 2 กิโลกว่านะครับ เป็นการปฏิบัติการตรวจค้นผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยนะครับ ทั่วราชอาณาจักรและเคสนี้เป็นการติดตามจับกุมขยายผลมาจากเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปแถลงข่าวจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ จึงมีการขยายผลติดตามต่อเนื่องมาจนทราบว่าผู้ร่วมกับความผิดดังกล่าวนั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เจ้าที่ตำรวจ สืบสวนภาคหนึ่งและตำรวจนครบาลจึงได้ติดตามพฤติการของกลุ่มบุคคลดังกล่าว จึงทราบว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดมาอยู่ในบริเวณบ้านเช่าในพื้นที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อเช้าวันนี้นะครับตำรวจสืบสวนภาคหนึ่งตำรวจนครบาลจึงได้ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นบริเวณบ้านเช่าดังกล่าว และพบของกลางยาเสพติดนะครับตามใบแถลงการที่แจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบซึ่งมียาบ้าทั้งหมดถึง8 ล้าน7 แสนกว่าเม็ดยาไอซ์ 720 กว่ากิโลกรัมนะครับจับกุมผู้ต้องหาหน้าขากเดชได้จำนวน1ราย ซึ่งจะมีการขยายผลผู้เกี่ยวข้องต่อไป รวมไปถึงการดำเนินการตามมาตรการ สมคบยึดทรัพย์ผู้ต้องหากระทำผิดดังกล่าวต่อไปครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอฟังทางตำรวจต่อเล็กน้อย